ครับสวัสดี เอฟ ซี สายมูที่รักและเคารพทุกๆท่านครับผมมาในช่วงกองบุญวัตถุมงคลพ่อพราหมณ์เช่นเคย วันนี้มีพระเครื่องชุดพิเศษนะฮะที่เป็นชุดตั้งใจจะคืนกำไรให้กับ เอฟ ซี มีเพียงหนึ่งชุดเท่านั้น นะฮะแล้วก็เป็นชุดยอดนิยมด้วยนะฮะนั่นก็คือประกอบด้วยหนึ่งนะฮะองค์นี้นะฮะ เป็นพระ นะฮะ หางหมากรุ่นพิเศษนะฮะ ปิดทองเดิมวัดพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำนะฮะเจ้าของเดิมบูชาตรงมาจากตึกรับแขกวัดท่าสุงนะฮะและท่านก็มาให้พ่อพราหมณ์ได้บูชานะฮะด้านหน้าก็จะเป็นรูปสมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปฐมนะฮะ นั่งประทับนั่งในซุ้มเรือนแก้วด้านข้างเป็นพระอุณาโลมด้านหลังเป็นยันเกราะเพชรปิดทองเดิมวัดนะครับ อันนี้ก็คือรายการที่หนึ่ง รายการที่สองเป็น ล็อกเก็ตนะฮะพ่อหลวงพ่อพระราชพรหมยานในงานครบรอบทำบุญวันเกิดของหลวงพ่อนะฮะก็อย่างที่เห็นนะฮะสวยสดงดงามนะฮะรายการที่สามเป็นเหรียญพระชนกจักรีนะฮะเหรียญพระชนกจักรีเนี่ยลูกหลานหลวงพ่อได้ สร้างแล้วก็ถวายหลวงพ่อพุทธาภิเษกเมื่อเดือนตุลาคมปีสองห้าสองหนึ่งนะฮะอันนี้เหรียญพระชนกจักรีที่วัดท่าซุงยังมีให้บูชาองค์ละแปดร้อยบาทนะฮะ รายการที่สี่ตรงนี้นะฮะเป็นแหนบนะแหนบของพระเดชพระคุณพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานนะฮะใน มอบให้แก่ผู้ที่ทำบุญถวายสังฆทาน นะฮะในในรุ่นของท่านเจ้าคุณอนันต์นะครับ รายการที่ห้านะฮะเป็นเหรียญเงินไม่ขาดบ้านนะฮะชื่อก็บอกแล้วว่าเหรียญเงินไม่ขาดบ้านเหรียญเงินไม่ขาดบ้านนะฮะพ่อเจ้าพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานนี่ก็ได้ มีรับสั่งให้พระเดชพระคุณหลวงพ่ออนันต์ได้จัดสร้างขึ้นมานะฮะเพื่อให้ความอนุเคราะห์สงเคราะห์แก่ลูกหลานเกี่ยวกับเรื่องสภาพคล่องทางการเงินจึงชื่อว่าเงินไม่ขาดบ้าน นะถ้าท่านใดมีไว้อยู่กับบ้านกับเรือนในทุกๆวันก็จะอธิษฐานขอหลวงพ่อขอให้ลูกมีเงินไม่ขาดบ้านนะฮะ รายการ รุ่นนี้องค์นี้เงินไม่ขาดบ้านสร้างสองห้าห้าเจ็ดนะฮะ รายการที่หกนะฮะเป็นเหรียญ หลวงพ่อนั่งโซฟานะเหรียญทำน้ำมนต์หลวงพ่อนั่งโซฟานะฮะพิมพ์เล็ก นะจัดสร้างโดยท่านเจ้าคุณอนันต์นะฮะและพ่อแม่ครูบาอาจารย์วัดท่าสุงเมื่อปีสองห้าห้าห้า นะครับเหรียญนี้สำหรับกันและแก้คุณนะฮะคุณที่ไม่ดีทุกอย่างนะฮะคุณใส คุณผีคนเดียรฉานวิชาพร้อมทั้งรักษาโรคนะฮะโรคเวรโรคกรรมคือโรคดลคุณดลของต่างๆนะฮะทำน้ำมนต์ดื่มได้ นะฮะรายการที่เจ็ดนะฮะเป็น ธนบัตรขวัญถุง นะฮะของหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามรุ่นแรงครูนะฮะพุทธาภิเษกเมื่อสิบเจ็ดธันวาคมปีสองห้าหกศูนย์ นะฮะโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อและพระคุณดรวิรการจนธรรมนะฮะเป็นที่สุดนะฮะพุทธาภิเษกนี้นะฮะ เจ็ดรายการนี้มีเพียงหนึ่งชุดเท่านั้น นะมีเพียงหนึ่งชุดเท่านั้นราคาพิเศษราคาที่คืนกำไรให้กับ เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะฮะรีบด่วนนะฮะ แอดไลน์มาสอบถามได้นะฮะที่ ไอ ดี ไลน์ เมธแปดแปดสี่เจ็ดภาษาอังกฤษตัวเขียนเล็ก M E A D แปดแปดสี่เจ็ด นะครับผมสวัสดีครับ